เขาสำนึกผิดบ้างไหม คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้เขามีความสำนึกบ้างไหม เรารวมพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนี้ที่เคยทำไม่ดีกับคุณ เรารวมพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขามีความสำนึกผิดบ้างไหม คนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขามีความสำนึกผิดบ้างไหม ที่เคยทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ 5 ใบนะ สิ่งที่เขาทำเขามีความสำนึกบ้างไหม The Fool คนคนนี้เป็นคนที่สบายๆ เป็นคนที่ไม่รับผิดชอบอะไรเลย คนคนนี้ The Fool ใต้สำรับ เป็นคนเฮฮาปาร์ตี้สัมมาเลเทเมา คนคนนี้คือตัวตนของเขา The Fool ใต้สำรับ คนคนนี้ของคุณ จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ เขา จะกลับมาขอโทษคุณนะ เขามีความสำนึกนะคนคนนี้ Six of Cups เขาจะมาขอโทษคุณพลังงานไพ่วันนี้ เขามีเกณฑ์ที่จะมาหาคุณ เขามีเกณฑ์ที่จะมาขอโทษคุณนะ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ใบแรกเขาก็กลับมาขอโทษคุณเลยนะ แต่ใต้สำรับคนคนนี้ไม่โอเคนะ เป็นคนที่ เฮฮาปาร์ตี้ เป็นคนไม่ค่อยรับผิดชอบนะ คนคนนี้ ใบที่สอง เขาคิดมาก เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา ที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ เขาคิดเยอะ เขาคิดมากมาย จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบ กันก่อน Eight of Pentacles เขามีความคิดมากมาย เรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาทำไม่ดีกับคุณ เขามีความสำนึกนะ คนคนนี้ Queen of Cups คุณก็คิดมาก คุณก็อ่อนไหว ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คุณก็คิดเรื่องราวที่ผ่านมาเช่นกัน10 ดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม คนคนนี้จากการเขาเดินจากคนไปที่ผ่านมา เขาไม่เคยมีความสุขเลยคนนี้ เขามีแต่ความเสียใจทุกสิ่งทุกอย่าง จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ เขาได้รับแต่ความไม่มีความสุข เขาได้รับแต่ความเสียใจคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Ten of Swords The Hermit ถึงแม้บางครั้งบางเวลาเขาอยากอยู่คนเดียว เขาอยากอยู่สันโดษ แต่เขาก็ยังส่องคุณนะ ส่องคุณทางโซเชียลคนคนนี้ The Hermit เรามาขยายไพ่กันนะ เป็นคนค่อนข้างที่จะสบายๆมากคนคนนี้ The Fool เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา เขาสำนึกผิดนะคนคนนี้ เขารู้ตัวว่าเขาทำไม่ดีกับคุณ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาคิดมาก คิดถึงเรื่องราวกับคุณที่ผ่านมา เขาไม่เคยลืมอดีตที่ผ่านมา คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาจะกลับมาขอโทษคุณนะ เขาจะกลับมาให้คุณยกโทษให้เขาคนคนนี้ เขาสำนึกผิดนะ เขายอมรับผิดทุกอย่างที่เขาทำกับคุณไม่ดีคนคนนี้ เขายอมรับว่าเขาทำผิด เขาสำนึกผิดนะคนคนนี้